รีเวทหมุดเล็กๆ มุมกระเป๋ากางเกงยีนส์ นอกจากความสวยงามแล้ว ยังเสริมให้จุดนั้นมีความแข็งแรง คงทนต่อการใช้งานหนักๆมากขึ้นสำหรับ PIGER WORKS เราให้ความสำคัญกับจุดนี้เป็นพิเศษ เราได้ออกแบบรูปทรงของรีเวทให้มีบ่าขึ้นมา และใช้วิธีการตอกด้วยมือ เพื่อค่อยๆ ให้ขาของรีเวทบานออก คล้ายหัวตะปูทำให้รีเวทมีความแข็งแรงขึ้น สามารถล็อกชิ้นส่วนนั้นได้อย่างคงทน พร้อมรูปทรงด้านนอกที่ดูโค้งและมีมิติของชื่อแบรนด์ที่ชัดเจน ผลิตโดยการหล่อขึ้นรูปขัดแต่งด้วยมือแบบชิ้นต่อชิ้น ไม่บาดร่างกายเวลาใช้งานด้วยครับ วันนี้รีเวทอาจเป็นเพียง detail เล็กๆ ที่คนทั่วไปมองข้าม แต่เป็นอีกหนึ่ง detail ที่เราใส่ใจ เพื่อทำกางเกงยีนของเราให้ออกมาดีที่สุด เพราะกางเกงดีไม่ได้หยุดอยู่แค่เนื้อผ้า แต่ยังอยู่ใน detail เล็กๆ ที่ใส่ลงไปในทุกจุดแบบนี้ และรีเวททุกเม็ดก็ถูกตอกด้วยมือทีละเม็ดทีละตัวจากเรา PIGER WORKS